<sighs> เครียดหลาย ขอระบายแหน่เด้อ สิไปทางใด ลมหายใจมารวยรินแท้ เศรษฐกิจที่ว่าแย่ๆ ยังมีตัวแม่โควิดซ้ำเติม ค้าขายบ่ได้ เฮ็ดงานบ่ได้ น้ำตาไหลซึม คนจนต้องทนกล้ำกลืน ผู้ใหญ่เพิ่นลืมหูตนพวกเฮา เรียกร้องอิหยัง เพิ่นยังสิจ้องลงทัณฑ์ โครงการเฮาบ่ถิ่มกัน คนจนกี่พันบ่มีมือถือ ถึงลงชื่อได้ต้องรอต่อไป ไปลุ้นมีชื่อ อิจฉาพวกโคกระบือ บ่หือบ่อือ สนใจอิหยัง สงสารคุณหมอหน้ากากบ่พอ เสี่ยงภัยทุกวัน คนจนคือเฮาชาวบ้านบ้าน ผ้าขามาพัน ก็พอทนไหว แค่เพียงอยากฮู้โควิดเพิ่นอยู่อีกนานเท่าใด หรือจะอยู่จนคนอดตาย กว่าจะได้เยียวยา 5,000 <sighs> ย่านโควิด